สวัสดีครับ ผม อะระชิ ไรจินนะครับ ถ้าถามว่าผมเป็นใครน่ะเหรอ อืม จะว่าไงดีล่ะ จริงๆแล้วผมก็เป็นแค่เด็กอายุสิบห้าธรรมดาคนหนึ่ง ชีวิตก็ปกติดีนะครับ เอ๊ะ แต่จะว่าปกติได้หรือเปล่านะ จริงๆแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่ตอนเด็กของผมอะเคยมีเพื่อนอยู่สามคน เอ๊ะ แต่ตอนนี้ผมก็เริ่มจำหน้าพวกเขาไม่ค่อยได้แล้วล่ะ เอ๊ะ จริงสิ ผมจำได้ว่าตอนสมัยเด็กน่ะ เราเคยแลกของที่แสดงตัวตนของแต่ละคนเอาไว้ด้วยล่ะ แต่ว่าหลังจากที่พวกเราแลกของกัน อีกไม่กี่วันต่อมา มันก็เกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้น ผมไม่ได้เจอพวกเขาอีกแล้ว บ้านของพวกเขากลายเป็นกองเพลิง ผมไม่รู้ว่าพวกเขาตาย หรือว่ายังมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำ
โอ้ย แม่งเอ้ย เสียพนันอีกแล้ว หุ้นก็ตก เฮ้ย ทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจสักอย่าง
ขอเข้าไปนะ นี่คุณ เมื่อไหร่จะเลิกเล่นพนันสักทีน่ะ นี่พวกเราขาดทุนกันมามากเลยนะรู้ไหม บริษัทเราจะไม่มีอยู่กันแล้วนะ
ใช่พ่อ เราจะไม่มีที่กินที่อยู่กันอยู่แล้วนะ
คุณไม่มีสิทธิ์มาพูดกับผมแบบนี้ จำเอาไว้
นี่พ่อทำอะไรแม่ทำไมเนี่ย
จิน หุบปากของแกซะ โอ้ย ไอ้ลูกเวรเอ้ยวันๆแกก็ดูแต่การ์ตูนเหรอ
ว้าวว้าวการ์ตูนสนุกจังเลย โอ้ย
นี่นายเราทำอะไรลูกเมียแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่ไหวเลยเป็นพ่อยังไงเนี่ยดูดิโอ้โหเตะลูกอย่างนั้นดูสมพงษ์ซะก่อนสมพงษ์ไม่เคยทำอย่างนั้นนะเฮ้ยนายน้อยของเราน่าสงสารจริงๆเอ้ยต้องล่าไปอีกมานี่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 โอ้ยเหนื่อยสมพงษ์จัดการอีกเหนื่อยชะมัดโอ้
กว่าแกจะตื่นได้นะ
เออ
ไอ้เด็กเวรเอ้ย
โอ๊ย
ไอ้ลูกเวน
เออ
เกะกะชิบหายเลยวะ
นี่คุณทำร้ายลูกอีกแล้วนะ โอ๊ะ
ก็นั่นแหละครับชีวิตผม วันๆก็โดนพ่อทำร้าย จนผมกลายเป็นพวกมาโซไปเลย ก็ทำไงได้ล่ะครับ ก็ยิ่งโดนบ่อยๆ มันก็ยิ่งรู้สึกดีนี่นะ ผมก็เลยทำร้ายตัวเองทุกครั้ง ที่มีโอกาสเลยแล้วนะครับ
นี่แม่ขอเข้าไปนะ
มีอะไรเหรอครับแม่
แม่มีจดหมายอะไรมาให้ด้วยน่ะ
นี่มันโรงเรียนเวทมนต์ที่ดังที่สุดในตอนนี้นี่ ได้สิแม่ ผมจะไป ยังไงผมก็ไม่ได้ชอบอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
แม่รักลูกนะ
เอาละ เหนื่อยชะมัดเลยใช้งานเราบ่อยจริงๆอ่ะว่าไงครับ
แล้วเจอกันนะแม่สมพงษ์
อ่าสวัสดีครับเออสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ย่า
ฮ่า คิดถึงพวกนายจังเลยนะ อยากเจอพวกนายอีกจังเลย ถ้ามีโอกาสแล้วนะ
เฮ้ย ในสุดนายก็ไปสักที เออขอไปที่ชอบที่ชอบนะนายน้อยอ้อย เราก็ได้พักสักทีอยู่บ้านสบายๆรับใช้นายท่านนะเออไม่ต้องไปรับใช้นายน้อยด้วย เหนื่อยชะมัดรับใช้นายน้อยเนี่ยเฮ้ยเหนื่อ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 ยถึงเวลาปลดปล่อยสักหน่อยนึงนะวิงการเดียม บูเรตโต ยา